อันนี้จะเป็นเครื่องถอดนะครับสำหรับการจะเช็คเช็ควาล์วนะครับของปั๊ม ปั๊มแนวนี้เลยมิตซูหรือว่า hitachi นะครับ เราจะรู้ได้ไงไอ้ตัดต่อตัดต่อน้ำมาตัดต่อตัดต่อส่วนหนึ่งเลยไอ้เช็ควาล์วเนี่ยไม่สนิทนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาปากดูดตรงนี้นะถ้าปากดูดอะแล้วก็ถ้าดูดได้มีลมนิดๆก็คือยังไงก็ไม่อยู่นะครับ น้ำก็จะตัดต่อตัดต่อนะครับ นี่อีกหนึ่งจุดด้วยเห็นไหมเสียไปแล้วคือไปดูดน้ำที่มีแทนนะครับ น้ำที่มีแทนน้ำมาแดนนี้ยังไงก็เสียต้องเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวต้องเช็คใบพัดด้วยใบพัดจะเสียหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูดให้ดูนะว่า มันดูดได้หรือไม่ได้ แล้วก็เอามือกดเช็ควาล์วไว้ด้วยนะนิดนึง เอามือกดไว้นิดนึงนะครับ พอประคองไว้นะครับ ก็ปากดูดเลย อ่า ถ้าดูดถ้ามันดูดแน่นก็คือไม่รั่วนะครับ ถ้าดูดแล้ว ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะใส่แล้วก็ ใส่ไปที่เดิมแล้วก็อ่ะขยับขยับหน่อย ให้ดูดแล้วก็เอาปากดูดเลยนะครับ อ่าถ้าดูดแล้วตันๆแบบนี้ดูดไม่ได้แสดงว่าเช็ควาล์วยังปกตินะถ้ายังดูดแล้วยังดูดได้มีลมเข้าปาก เช็ควาล์วเสียนะครับ ประมาณนี้เลย